มาถึงวันที่โคตรภูมิใจแล้วก็ภูมิใจมาก ก็คือการได้มีลูกองุ่นหน้าบ้านเต็ม ไม่เคยเชื่อมาก่อนว่า มันจะเกิดขึ้นจริงท่านผู้ชม โอ้พี่รวมแล้วเกือบร้อยร้อยร้อยช่อนะ
ครับ
เป็นร้อยช่อนะ
ครับก่อนดูคลิปนะครับขอย้ำเตือนว่าขณะนี้มีเพจปลอมระบาดมากนะครับการโอนเงินต้องผ่านหจก.ไร่องุ่นคุณหวานเท่านั้นนะครับผ่านธนาคารกสิกรไทยนอกเหนือจากนี้นะครับเพจปลอมทั้งสิ้นไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
ขอบคุณมาก
ยินดีฮะ
ขอบคุณไร่องุ่นคุณหวานขอบคุณพี่แป๊ะ ที่มาทำองุ่นพวกนี้ให้ผม จนกระทั่งมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนี่นี่ของจริงนะ โอ้พี่รวมแล้วเกือบร้อยร้อยร้อยช่อนะ
ครับ
เป็นร้อยช่อนะ
ครับ
ดกมาก
ดีใจไหม
ดีใจมากพี่
ครับ
เอาสรุปว่า ไม่ใช่หน้าหนาวตามที่เราคิดกันแล้ว
ครับ
ว่าโอ๊ยต้องเป็นเมืองหนาวแล้วถึงจะปลูกองุ่นได้
อ่า
ไม่ใช่ฮะ
ครับ
อันนี้ร้อนชิบหายเลยไม่ใช่ร้อนธรรมดา พี่แป๊ะมาเลือกเอาที่ที่แบบมีแดดมากที่สุดพี่แป๊ะบอกตรงนี้พี่เอกซึ่งบอกฮะ
อืม
มันจะเป็นได้ยังไง
ครับ
และแล้วเนี่ยมันสำเร็จ
ผมก็ดีใจนะครับแทนพี่เอกที่ผมสร้างฝันให้กับพี่เอกเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ
ตอนที่พอมันเริ่มเป็นเม็ดเล็กๆเนี่ยเราจะต้องทำยังไงให้เม็ดมันแบบสวยๆขยายใหญ่ๆเราทำไงเทคนิคมัน
เทคนิคก็คือว่านะครับหลังจากที่เราตัดแต่งเสร็จคือการพรุนนิ่งคือการตัดใบออกหมดเลยพี่เอกตกใจชิบหายละเออทำไมมาตัดทิ้งวะ
ตัด ตัดเหลือแต่รากเหลือแต่ก้านอย่างเดียวอ่ะ
ทีนี้มันก็เป็นธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นก็จะแตกใบออกมาช่อออกมาเสร็จปุ๊บบังเอิญเนี่ยในช่วงนั้นฝนมันหนักบ้านเรา ฝนก็มาชะช่อไปหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าประมาณสัก
อ่า
หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่
อ๋อจริงๆเนี่ยถ้าตอนเราเราตัดใบอ่ะแล้วก็ไม่มีฝนเลยอ่ะเราจะได้ดกกว่านี้เหรอ
มันจะพราวกว่านี้อีก
หลังจากรุ่นนี้แล้วเราทำให้มันพราวอีกทีได้ไหม
ได้ นะครับโดยเฉพาะหลังจากรุ่นนี้ฝนไม่มีแล้ว
อ่า
จะทั้งหนึ่งรุ่นเลยกลางปีหน้าเนี่ย
ใช่
ช่วงเวลานี้สงกรานต์เนี่ยจะจะพราวมากเลย ดกกว่านี้เยอะกว่านี้เลยรับรองไม่มีปัญหาแต่ทีนี้ตัวเนี้ยแค่ประมาณสักถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะเป็นเด็กก็จะประมาณสักขวบสองขวบ
โอ้
นะถ้าจะให้โตเป็นสาวเนี่ยนะมันจะต้องดูแลดูแลอ่ะเห็นองุ่นแล้วเป็นไงล่ะดูยังมาดูนี่
เอาจริงท่านผู้ชมวันแรกที่ไปเจอกันในรายการผมไปอ่านข่าวไปไปไปข่าว
นี่
แล้วก็คุยกันเรื่ององุ่นแล้วเขาบอก คือพี่พี่แป๊ะเป็นคนมาแนะนำเองบอกผมมาปลูกองุ่นเป็นไร่เลยพี่แล้วผมเป็นผมทำจริงจังผมมารู้ พ่อมดองุ่นเลย ผมพูด ขี้โม้ยี่หาย ผมพูดอยากให้เขาได้ยินนะ ขี้โม้ยี่หาย แล้วห่างกันไปประมาณปีกว่าๆแต่ผมมันยัง memory ไว้ แล้วอยู่ๆผมมาไล่ TikTok เห็นเห็นเขาพูดใน TikTok หรือว่าจริงวะ ถ้างั้นโทรหาเขาดีกว่า แล้วก็ถึงเกิดความสำเร็จวันนี้ครับท่านผู้ชมถือว่าสำเร็จจริงๆ
อืม
สิ่งที่สำคัญก็คือ พันธุ์ต้นพันธุ์เขาแข็งแรง
นี่ต้นพันธุ์นี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดูเลยนี่ต้นพันธุ์คือที่เอามาให้ปลูกพี่เอกก็แบบนี้
ต้นพันธุ์เขาแข็งแรง ครับเหมือนกันเลยอย่างนี้เลย
ใช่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 คือขออนุญาตพี่เอกนิดหนึ่งนะครับคือขายของนิดหน่อย
ครับครับ
ได้ไหม
ไม่เอาไปเลยครับ
<laughs> คือ ของไร่ของคุณหวานเนี่ยต้นแบบนี้พร้อมปลูกเนี่ยเริ่มต้นแค่สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้ถูกที่เสียงเลย
กว่าจะมาแบบนี้เนี่ยนะนะครับแถมปุ๋ยแถมเอกสารประกอบการปลูกแถมพลาสติกนะครับแถมฮอร์โมนนะครับทุกอย่างนี่แถมหมดเลยและก็ดูแลดูแลก่อนการปลูกให้คำแนะนำระหว่างการปลูกและก็หลังการปลูกแบบนี้
ครับ
นะครับพี่เอกครับ
อันนี้ลิลลี่จองไว้แล้วเหรอครับ หมายถึงยังไง
<laughs> ลิลลี่ลิลลี่ได้หมด
ไม่ผมเห็นเขียนไว้ลิลลี่ผมก็เข้าใจว่าลิลลี่ซื้อไว้จองไว้
พันลิลลี่
อ๋อพันลิลลี่
พันลิลลี่
พี่ก็ไม่ได้รับมุกผมเลย
ไม่ทันไม่ทันลูกพี่เขานะครับคือมีมากมายหลายพันพี่เอกครับ
ท่านผู้ชม หลายคนพี่แป๊ะครับ ทุกคนจะถามผมมาเป็นเก้าสิบข้อความก็คือจะถามมาเหมือนกันหมดคือพี่แป๊ะอธิบายเรื่องดินกับอากาศแล้วก็สถานที่ทำเลแดดยังไงอะไรเงี้ยพี่อธิบายตรงนี้
เอาเอาเอาภาพรวมนะปลูกองุ่นนะครับภาพรวมในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยอากาศเขาเรียกว่าร้อนชื้นสามารถที่จะปลูกองุ่นได้ทุกทั่วภูมิภาคของประเทศ
ภาพรวม ภาคใต้ได้ไหม
ได้ครับผม
อ่ะ
ภาคใต้ได้นะครับแต่ภาคใต้เนี่ยฝนแปดแดดสี่
ใช่ฝนมันเยอะนิดนึง
นะครับองุ่นเนี่ยเป็นเป็นผลไม้ที่ไม่ชอบฝนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันฝนนะครับถังทำโรงเรือนมีพลาสติกคลุมเมื่อป้องกันฝนได้องุ่นก็จะเจริญเติบโตได้ดี
อ๋อเรากันแต่ฝนแต่แสงให้ลง
แสงให้ลง
โอเคเข้าใจแล้ว
องุ่นนี่ชอบแดดแบบบ้านพี่เอกเนี่ยแดดเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแดดชอบมาก
ถ้าในโรงเรือน อ่าท่านผู้ชม สอง
ครับ
เรื่องดินครับ
เรื่องดินเนี่ยจะเป็นดินที่เป็นดินหลวมๆดินใบก้ามปูใบขุยไผ่ปุ๋ยคอกมะพร้าวสับแค่นั้นเอง
มาผสมกัน
ผสมกัน
อ่าอย่างเช่นผมดูในคลิปอ่าเวลาเขาปลูกนั่นต้องมาล้างขุยมะพร้าวก่อนไหมต้องมาอะไรไหมเอาดินมาผสมกันแล้วปลูกเลย
คือปกติ มะพร้าวสับเนี่ยมันจะต้องแช่น้ำก่อนเพราะมันเค็มมันต้องไล่ความเค็มไปก่อน
อ่าอ่า
ซึ่งก็ไม่ใช่ขั้นตอนที่ยุ่งยากเลยเอาไปแช่น้ำคืนสองคืนก็มาผสมกันมาคลุกกันอัตราส่วนสาม สอง หนึ่ง
สามอะไรคือสาม
สามก็คือว่าใบขุยไผ่หรือไม่ก็ใบก้ามปูสามส่วน
อ่าต่อมา
ใช่ครับแล้วก็มาเรื่องมะพร้าวสับสองส่วนและก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน
โอเค
เท่านั้นเอง
สามสองหนึ่ง
ใช่ครับส่วนหนึ่ง
อ่ะหลังจากพอใส่เข้าไปแล้วปั้ง อันดับแรกเลยพอปลูกลงไปแล้วเสร็จปั๊บ น้ำต้องรดแบบไหนยังไง
เอ่อปกติองุ่นเนี่ยเป็นพืชผลไม้ที่ไม่ชอบน้ำแต่ก็ขาดน้ำไม่ได้
อ่า
ชอบน้ำแบบน้อยๆเวลาปลูกแรกๆ
ครับ
ใช่ครับน้ำน้อย
ไม่ต้องรดเยอะไม่ต้องรดแฉะเฉอะ
คำว่าลดเยอะเนี่ยมันก็มีอยู่บางจังหวะเช่นของพี่เอกตอนนี้นะครับลูกกำลังเล็กๆแบบนี้ต้องการน้ำเยอะมากเพื่อจะเอาน้ำเนี่ยไปดันลูกให้มันโต เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องให้น้ำเช้าให้น้ำเย็นเวลาปลูกใหม่เนี่ยให้น้ำน้อยๆ
อ่า จริงๆท่านผู้ชมครับความพอดีในทางวิทยาศาสตร์มันก็บอกเราอยู่แล้วว่าดินอ่ะเขาชอบดินโปร่ง
ใช่
เพราะนั้นการชอบดินโปร่งเนี่ยเขาก็ไม่ชอบน้ำขังถูกไหมฮะ
อ่าใช่
เพราะเพราะถ้าดินมันโปร่งเนี่ย
ใช่มันก็ปื๊ดเลยปื๊ดเลย
น้ำมันต้องไปเลยไปเลยมันก็เขาไม่ชอบน้ำขัง
ใช่ใช่ เออ
อยู่แล้ว
ใช่
ด้วยความที่มีดินดินขุยไผ่ดินก้ามปูพวกเนี้ย
ครับ
มันร่วนแล้วมันมันโปร่งเหมือนมันโปร่งแสงอะ
ครับ
น้ำมันก็ลงเร็วอ่ะเมื่อรดน้ำไม่เยอะรดตามความพอดี
ใช่ครับ
ไม่ให้น้ำแฉะ
ฮะ
ไม่ให้น้ำขังนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่ปุ๋ยอะไรก่อน
เอ่อเบื้องต้นเลยเนี่ยนะฮะมันจะต้องใส่ปุ๋ยบำรุงรากก่อนเพราะว่าต้นอ่อนๆแบบนี้นะครับชื่อสูตรปุ๋ยอยู่ที่นี่
ใส่ปุ๋ยบำรุงราก โอเค
ให้ทุกอย่าง
ผมกำลังจะถามพอดีว่า
เอ่อเอ่อ
ทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ในสูตรพวกนี้ทั้งหมดแหละ
ครับ อยู่นี่หมดเลยใช่ ฮะ และก็ตัวปุ๋ยก็แถมไป
แล้วนี่ไอ้ที่เป็นเนี่ยปลอกเนี่ยไม่ใช่ท่านมีดบาดแล้วเอาไปพันมือนะไม่ใช่นะ
<laughs> นี่เลย
อันเนี้ย
นี่
เอาไม้ผูกกิ่งให้มันโยงใยให้มันขึ้น
ใช่ ครับ
ถามว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้
ครับ
มันมีความยืดหยุ่นอ่า
อ่าใช่ถูกต้องถูกต้อง
กิ่งก้านมันจะใหญ่มันจะโตขึ้นไปเนี่ยมันขยายตามตามกิ่งตามก้านด้วยเพราะฉะนั้นทุกอย่าง
นี่ด้วย ใช่ ใช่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  อยู่นี่
ติดต่อมาที่นี่เลย
มาที่ไร่องุ่นคุณหวาน
ครับ
นะครับเนี่ยถ้าอยากจะปลูกนะท่านผู้ชมนะมาเห็นบ้านของพี่เอกนะผมก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าผมไปสามารถที่จะสร้างให้ฝันของพี่เอกก็เป็นจริง นะครับและก็ปลูกได้องุ่นเนี่ยปลูกง่ายง่ายกว่าพืชบางชนิด อยู่ที่ว่าการที่จะรู้เรื่องการปลูกเนี่ยรู้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ถ้าท่านอยากจะเจอผมตัวเป็นๆนะครับและก็ต้นองุ่นพร้อมปลูกแบบนี้
ครับ
เรียนเชิญไปที่งานบ้านและสวนแฟร์ นะครับระหว่างระหว่างวันที่
เมื่อไหร่
ยี่สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้ที่เมืองทองธานี
เฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวผมไปด้วย
เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะครับมีต้นองุ่นนะครับที่สำคัญเนี่ยนะ นะครับผมจะมีทีมงานคอยให้คำแนะนำ ท่านที่อยากจะปลูก นะครับไปดูต้นเสร็จปั๊บมีทีมงานแนะนำก่อนปลูกระหว่างปลูกหลังปลูกจนกระทั่งมีลูกแบบนี้
ครับ
ไปเจอกัน
ไปด้วยเดี๋ยวผมเจอกับผมด้วยแต่เดี๋ยวท่านผู้ชมครับในอนาคตข้างหน้าตรงฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
ได้
ผมจะต้นไม้ออกหมด
ครับ
ปลูกองุ่นเต็มหมดเลย
อ่า
ปลูกอย่างนี้เลยให้เต็มหมดเลยพี่แป๊ะตอนนี้ได้ประมาณเป็นสิบกว่าต้นเนาะเท่ากับผมจะมีเกือบเกือบยี่สิบต้น
โอ้โห หาแผงขายอ่า
โอ้ตายแล้วผม ตายแล้วท่านผู้ชมแล้วถ้าเราปลูกยี่สิบต้นเนี่ย
เออ
เราจะขายยังไงวะคนมันต้องมาแย่งซื้อกันตายเลย เฮ้ยจริงๆผมขายได้
เออ
ขายไปคู่พร้อมกับพริกแกงเลย
ใช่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 
อ่า นะขอบคุณมากพี่แป๊ะขอบคุณ
อ่ะ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะมาดูแลให้อีกว่าลูกถึงไหนยังไงตอนนี้ก็ผ่านเขาเรียกว่าผ่านจุดวิกฤตนะครับไปได้แล้ว
ครับ
นะฮะ
โอ้ยนี่มันจุด happy ผมแล้วตอนนี้
อ่านี่จุด happy แล้วนะครับ
ครับ
นี่ก็ฝากขอบคุณพี่เอกมาก
ครับผม
นะครับสามารถผมทำลูกให้พี่เอกได้เรียบร้อยสำเร็จทุกอย่างฮะ ครับผม
ขอบคุณครับทำลูกองุ่น
<laughs> รับรอง